ต้องขอโทษขออภัยนะครับไม่ได้คอมเมนต์นะครับตอนนี้ ตอนนี้เราก็ รดน้ำนะครับเรียบร้อยนะครับสวนหย่อมนะครับ ตอนนี้เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ นี้ก็คุณทวันนะครับคุณอมร พันธ์ คุณทวันคุณยุพินยุพิน นะครับหญิงเล็กพันบุตรนะครับ คุณ กรวันนะครับกรละวัน อันนี้ก็คุณหนูน้อยนะครับวรัญญาสวัสดีครับพ่อฟื้นสวัสดีครับอันนี้ก็คุณป้า บุญยืนนะครับ คุณนิพานะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่กับช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ตอนนี้ก็รดน้ำนะครับต้นไม้สวนหย่อมนะครับเรียบร้อยนะครับ เหลืออีกสิบนาทีนะครับก็จะถึง แปดนาฬิกานะครับอีกสิบนาทีก็จะถึงแปดนาฬิกา นี่นะครับ นะครับสิบนาทีนะครับก็จะถึงแปดนาฬิกา คุณเจตนานะครับสมนางสวัสดีเจ้าป้อฟื้นครับสวัสดีครับนะครับสมพิษนะครับกาลจิต คุณจันดีนะครับแก้วขาวนะครับคุณฝน อันนี้ก็คุณนิพานะครับ ทวีสินนะครับสวัสดีครับพ่อฟื้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ครับขอบคุณนะครับอันนี้ก็คุณซัมซุงบูรณะสมภพ คุณ คำลองนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนจ้านะครับคุณ แอปนะครับทูนนะครับอันนี้ก็คุณทอง คุณทองลิน คุณอรไทยนะครับคุณสมคิด ขอบคุณทุกท่านนะครับเข้ามาเป็นกำลังใจโฮฮอปนะครับโปโฮนะครับกาแฟพ่อ นะครับก็ขอบคุณนะครับกาแฟนะครับสมคิดโฮฮอปนะครับอันนี้ก็โฮฮอปโฮฮอปพ่อพ่อแจ้ง จางปังแล้วค่ะอ่าโอเคนะแก้แจ้งจางปังนะครับตัวนี้ อันนี้ก็คุณไทยแลนด์นะครับ คุณไทยแลนด์คุณสุวรรณ เอส อาร์ พี Channel นะครับอันนี้ก็ลุงวางตัวนี้ก็กำลัง เก็บกวาด นะครับใบไม้ใบหญ้าทำสะอาดนะครับบริเวณ สวนหย่อมนะครับ อันนี้ก็คุณวิทย์นะครับคุณเซาสมพรนะครับข้ออันนี้ก็คุณ วิทย์นะครับคุณสมปองคุณ ละพีพันธ์นะครับกันที่วงนะครับกำลังใจ เจ้าลุงหมวด ญาติ อย่าทิ้งลุงป้า เดเจ้าลำปางเจ้าไม่ทิ้งกันหรอกนะครับเราก็อยู่ด้วยกันนี่ละ นะครับที่ลานปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ตัวนี้ก็มีหลากหลายคนนะครับก็จะมีลุงวางน้องตองเด้อนะครับหมวดฟื้นเด้อนะครับ ฮันนี่นะครับนาลุงพลนะครับ ช่างดำสตอรี่นะครับโอสตอรี่ แล้วก็ป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะครับป้าท้ายบ้านชาแนลนะครับแล้วก็ นะครับ ย่าอาชินะครับกกกอก เดี๋ยวไล่ๆไปก่อนนะครับแล้วก็น้องฟางนะครับ ตัวนี้นะครับ ยังอยู่นะครับ แล้วก็ใครอีกเนาะนะครับยังไม่เห็นออกมาจาก จากบ้านนะครับยังไม่เห็นออกมาจากบ้านที่ออกบ้านมาแล้วนะครับที่มีชื่อนะครับ อันนี้ก็ละพีพันธ์ คุณบำรุงนะครับไตรศัพท์นะครับเรียบนะครับคุณ หมัดมุกนะครับ ช่วยกดไลค์ให้คนทำงานค่ะครับขอบคุณนะครับ อันนี้ก็คุณลำเจียดนะครับลำเจียดนะครับคุณบุญตา ไปดูน้ำก่อนนะครับตัวนี้ น้ำคงจะเต็มถังแล้ว เอ๊ะยังมีสี่อยู่เนาะ ยังมีสี่ยังมี ไหลไหล แค่ก็เป็นน้ำกัน กินกันง่ายเห็นอ้อใจคน
ลองให้ เอฟ ซี ฟังเลย
แล้วคำว่า กัน มือนั้นมันไปทิมอยู่เชื่อเอากล้องบ่คืออยู่พุ่นจ้ะ วันบ่คือกวดสิ
ไปลงแล้วไปลงแล้ว
มือนี่หัวใจ เอาไฟ มาปน นะครับ ตัวนี้ก็อยู่กับช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับที่เห็นเสื้อแดงๆนี่ก็คือลุงหว่างน้องตองเด้อนะครับ กำลังเก็บกวาดใบไม้ใบหญ้านะครับทำสะอาด นะครับรับผิดชอบ
กำลังเก็บกวาดเศษ
สวนหย่อมนะครับเก็บกวาดใบตองแห้ง
เก็บเงินเก็บทองคำอันนี้เนี่ย
วันนี้คงจะเอา ไม่พอแล้วรางวัลที่หนึ่ง
อืม
ซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับงวดนี้ขอแล้ว
เออ
มีคุยแค่เนาะ <laughs> ยัง
ซื้อได้บ่ เออ มันเขามีมาเนาะ
เอามาก็ไปเอาอันนั้นเอา
โอ้
ไม่ได้ยาก ทิมกันง่าย โน้ใจคน
ไป ให้มันเป็นปุ๋ย